สวัสดีครับพี่ๆทุกคนแล้วก็สายบุญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของสองสามีภรรยานะครับที่สู้ชีวิตกันเหลือเกินนะครับ ซึ่งก็อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่ ตำบลศรีนรงค์นะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นตำบลที่เกิดผมนะครับแอดมินอยู่เองนะครับด้วยมีชาวบ้านนะครับหนึ่งคนนำมาเล่าเรื่องราวของอ่าสองตายายให้ฟังนะครับ ซึ่งคุณตานี่ที่นอนอยู่ในภาพนี่ก็เป็นคนที่จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ต้องให้ภรรยาไปทำงานก่อสร้าง ซึ่งคุณยายเนี่ยก็ทำงานก่อสร้างนะครับทุกวันนะครับเพื่อมาหาเงินมาซื้อข้าวกิน แล้วก็ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ผมก็เลยอยากจะนำเสนอพี่ๆทุกคนเนาะใครจะร่วมบุญกับผมนะครับ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ให้คุณยายนะครับ ให้คุณยายนะครับ เพื่อได้แสงสว่างส่งมอบแสงสว่างให้กับคุณยายนะครับ เมื่อคืนผมได้เล่าเรื่องราวการถวายน้ำปานะไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมีเคสนี้ผมอยากจะช่วยคนคนนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขามีแสงสว่างได้ใช้กันยามค่ำคืนนะครับ แม้ว่า อาจผมอาจจะขอเยอะไปนิดนึง แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเราอยากจะช่วยคนที่เขาลำบากนะครับ เรื่องน้ำปานะของครูบาอาจารย์ท่านไม่ต้องฉันก็ได้หรอกครับ แต่อยากจะช่วยคนให้มีแสงสว่าง ดวงตาจะได้แสงสว่าง เราก็จะได้มีตาที่สดใสด้วยนะครับ อยากจะฝากพี่ทุกคนแล้วกันเนาะก็ใครจะสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงนะครับอ่า อ่า เลขบัญชีหรือว่าเบอร์พร้อมเพย์ให้ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมจะลงไว้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ เก้า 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 ห้า นะครับ ซึ่งจะส่งมอบให้คุณยายนะครับ ไปซื้อโซลาร์เซลล์ผลิตคุณยายนะครับ ดูจากสภาพบ้านแล้วก็ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ ถ้าจะทำข่าวนะครับ ก็มีดราม่ากับชุมชน หรือผู้นำชุมชนอีกต่างหากนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ อยากให้พี่ทุกคนร่วมสนับสนุนหน่อย คนละเล็กคนละน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยาย นะครับ ผมเพื่อได้มีแสงสว่างไว้ทำกับข้าวกับน้ำช่วงยามเย็น แล้วก็ อ่ามีฟืนมีไฟไว้ดู อาจจะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เราให้ด้วยใจครับ เราช่วยไม่บ่อยครับพี่เรื่องแบบนี้ช่วยบ่อยไม่ดีนะครับแล้วก็จะกลายเป็นรอให้ช่วยอย่างเดียว ช่วยครั้งเดียวเหลือจากนั้นก็ให้เขาสู้ชีวิตกันต่อเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะลงนะครับ เลขบัญชีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์พร้อมเพย์ให้นะครับในคลิปนะครับผม สวัสดีครับผม